ใครอยากดื่มเหล้าเบียร์ได้ทุกวัน แบบไม่ลงพุง หุ่นไม่พัง แล้วยังผอมได้ มาให้พวกเราคอร์สพรีเมียมสายดริงก์ดูแลนะครับ
คอร์สลดน้ำหนักแบบดื่มเหล้าได้หุ่นไม่พัง หรือคอร์สพรีเมียมสายดริงก์เป็นคอร์สลดน้ำหนักที่เหมาะกับคนชอบดื่มเหล้าชอบเข้าสังคม ชอบการสังสรรค์ แต่ไม่อยากหุ่นพัง และต้องการสร้างหุ่นผอมแบบไม่ให้เหล้ามาเป็นอุปสรรค ซึ่งคอร์สนี้จะเป็นตัวช่วยที่คอยดูแลด้านโภชนาการและออกกำลังกาย ควบคู่กับคำนวณว่าดื่มเหล้ายังไงให้ผอม เพื่อให้ผู้ที่ชอบดื่มเหล้ามีร่างกายที่ firm ขึ้น สิ่งที่จะได้รับจากคอร์สนี้คือ 1. คลิปวิดีโอออกกำลังกายพิเศษเฉพาะในกลุ่ม 2. ตารางอาหาร และแคลอรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคล 3. ยางยืดออกกำลังกาย 4. เสื้อออกจากความเป็นหมู 5. สายวัดตัว 6. ผ้าโพกหัวออกจากความเป็นหมู 7. โทรติดตามทุกอาทิตย์และพร้อมประเมินผลก่อนหลัง 8. ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดทั้งเรื่องอาหารและออกกำลังกายจากเทรนเนอร์และนักโภชนาการ หากวันนี้คุณมีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าลดเองไม่ได้ แถมยังมีการคำนวณปริมาณอาหารที่ผิด ให้พวกเราคอร์สพรีเมียมสายดริงก์ดูแลคุณนะครับ คอร์สพรีเมียมสายดริงก์ราคาเพียง 1,790 บาท สนใจติดต่อที่เพจออกจากความเป็นหมูหรือ Line @pig2lady